โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา สมทบทุนสร้างห้องน้ำนักเรียน โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล และร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน ในวันพฤหัสบดีที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 เวลา 6:30 น.แขกผู้มีเกียรติพร้อมกัน บริเวณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา หรืออาคารโดม โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล เวลา 7 นาฬิกา เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง กับหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม และคณะสงฆ์ เวลา 8 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเช้า เวลา 11 นาฬิกา ทอดผ้าป่า เวลา 12 นาฬิกา ร่วมรับประทานอาหารและชมวงดนตรี สำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพโรงทาน สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 088 581 8251 และ 044 811 849 ต่อ 102
แดงเหลืองและเรื่องเรืองงามสง่า